เราไม่ได้รับสิ่งเหล่านี้เลย คนเมินหน้าหนีจากเราหมด ยิ่งทำให้เราคิดใหญ่ว่าเราไม่มีคุณค่าสำหรับใคร แม้แต่พ่อแม่ก็ไม่เคยมาเหลียวดูเราในขณะที่เราอยู่ในสภาพอย่างนั้น ความคิดนี้เองที่ทำให้มันทวีความรุนแรงมากขึ้น ในแต่ละวัน
ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ชีวิตเราสามารถเลือกที่จะทำดีได้ นี่คือชีวิตจริงของคุณสมชายพรหมไทยสงฆ์ผู้ที่โหยหาความรักและโอกาสทางสังคม
เพราะเขาเห็นเราเป็นคนพิการ ทำประโยชน์อะไรให้เขาไม่ได้ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนั้นก็คือความรักความเข้าใจความอบอุ่น
เมื่อมองย้อนกลับไป สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณสมชายคือความโหดร้ายที่ยากจะลืมได้ ขาที่พิการเป็นเสมือนตราบาปที่พ่อและแม่ได้ฝากไว้กับเขา
แล้วก็ผลของการตีในครั้งนั้นก็ ผมก็เดินไม่ได้ ไม่เข้าใจครับว่าทำไมพ่อแม่จึงตีเรา แต่สิ่งที่รับรู้ได้ในตอนนั้นก็คือความเจ็บปวด ที่ได้รับ
ซ้ำร้ายลงไปกว่าเดิมเมื่อพ่อและแม่ได้แยกทางกัน โดยทิ้งสมชายให้กับเพื่อนบ้านเป็นผู้เลี้ยงดู และไม่กลับมาดูแลอีกเลย
แม่ก็ไปทางพ่อก็ อุ้มผมเนี่ย ซึ่งตอนนั้นอยู่ในสภาพที่เดินไม่ได้แล้วนะ เอาไปให้กับชาวบ้าน นะครับแล้วก็มียายคนหนึ่งที่เขามีลูกสาวอยู่2 คนแล้วเขาต้องการเด็กผู้ชาย เขาก็รับเลี้ยงรับผมไว้แล้วก็ไปฝึกเดินใหม่ตามวิธีกรรมของชาวบ้าน ก็ผมก็เดินได้ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเด็กอื่น
คุณสมชายเกิดความคิดเปรียบเทียบระหว่างตัวเองกับเด็กคนอื่นๆ ถึงแม้เขาจะฝึกเดินได้ แต่ก็ยังไม่เหมือนกับเด็กปกติทั่วไป สิ่งเดียวที่เขาต้องการมากที่สุด คือความรัก ความอบอุ่น ที่จะมาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไป ด้วยความน้อยใจในโชคชะตา คุณสมชายจึงคิดหาทางฆ่าตัวตาย
ก็ความรู้สึกที่ว่าตัวเองไม่มีคุณค่าสำหรับใครอีกแล้ว งั้นก็คิดว่าตายดีกว่า เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างจะจบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตตัวเอง จะจบลง
การฆ่าตัวตายไม่ประสบผลสำเร็จ คุณสมชายยังคงต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่เขาหนีไม่พ้น แต่แล้วหลังจากวันนั้น เขาได้มีโอกาสได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าผ่านทางคริสเตียนกลุ่มหนึ่ง ที่เข้ามาประกาศในหมู่บ้าน
ก็คือว่าเมื่อผมเจอกับผู้รับใช้ พระเจ้าคนนั้นแล้ว ชีวิตที่ดูเหมือนว่ามืดมน ก็เริ่มมีความหวัง เริ่ม ประกายความหวังเกิดขึ้น ในความรู้สึกในจิตใจ
สิ่งเหล่านั้นทำให้คุณสมชายมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตต่อไปได้ แสงสว่างเริ่มมีให้เห็น ขาที่ยังพอเดินได้ทำให้คุณสมชายตัดสินใจออกไปเผชิญกับโลกภายนอก เพื่อหางานทำเลี้ยงตัวเองเพียงลำพัง
ก็ออกจากบ้านหลังนั้น แล้วก็เดินทางเข้าจังหวัดอุทัย แล้วคิดว่าจะไปเผชิญชะตาชีวิตด้วยตัวเอง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมได้มีโอกาสร่วมประชุม ค่ายอนุชน แล้วก็ผมรู้จักอาจารย์คนนี้ เพราะอาจารย์คนนี้เป็นคนที่จัดค่าย หลังจากที่ผมเข้าไปถึงตัวจังหวัดอุทัย ผมก็เริ่มหางาน ที่จะทำ ก็ไม่มีใครรับผม ที่จะเข้าทำงานก็มีอยู่ ร้านรับซื้อของเก่าแห่งหนึ่ง เขารับผมเข้าทำงาน อาจารย์คนนี้ก็ผ่านมา เขาก็จำผมได้ เขาก็เข้าไปหาผม ผมก็เล่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับผม
จากคำชักชวนของอาจารย์ทำให้คุณสมชายได้มีโอกาสเข้าศึกษาที่โรงเรียนพระคริสตธรรมแห่งหนึ่งจนจบ และที่นี่เขาได้พบกับคู่พระพร และพระเจ้าได้อวยพรให้ทั้งสองถวายตัวรับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรสัมพันธ์อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์
พอดีที่คริสตจักรรุ่งอรุณไทยเนี่ยเขามีโรงเรียนพระคัมภีร์เทอมสั้น แล้วก็ภรรยาผมคนปัจจุบันเนี่ยเขาก็มาเรียนด้วย นะแล้วก็เขาก็สิ่งแรกที่ผมประทับใจเขาก็คือว่าวันหนึ่งเขา เอาเสื้อผ้าของผมไปซัก แล้วผมรู้สึกประทับใจมากซึ่ง สิ่งเหล่านี้ไม่เคยมีใครทำให้ผม
ตอนแรกที่เจอเขาก็ มีความ ประทับใจในตัวเขานะคะแล้วก็มีอะไรพิเศษที่เราลืมเขาไม่ได้และหลังจากนั้นเราก็ใช้จดหมายติดต่อกัน 5 ปี
การรับใช้พระเจ้าถึงแม้จะยากลำบาก แต่คุณสมชายและภรรยาก็ไม่เคยย่อท้อ ทุกๆวัน ทั้งสองจะเดินทางเป็นระยะทางไกล เพื่อไปประกาศพระคำของพระเจ้าตามพื้นที่ต่างๆ
เป้าหมายสูงสุดในการรับใช้พระเจ้าส่วนตัวของผม ผม ตั้งปณิธานชีวิตไว้ว่าตราบเท่าที่ผมยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ผมจะทำทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติกับพระเจ้า แล้วก็คำว่าทุกอย่างของผมในที่นี้หมายถึงการรับใช้พระเจ้า ในทุกอย่างที่ผมทำได้
แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อคุณสมชายประสบอุบัติเหตุในห้องน้ำ นั่นเป็นสิ่งที่ซ้ำเติมชีวิตของเขาและครอบครัวลงไปยิ่งกว่าเดิม
แล้ววันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยผมเข้าห้องน้ำ แล้วก็เสร็จแล้วกำลังจะ ออกจากห้องน้ำ นะครับแล้วก็ลื่นลง ลื่นในลักษณะที่ขาแยกออกจากกันและมือที่ติดอยู่ในกระเป๋าเนี่ย ก็กดขา ข้างที่กดอยู่เนี่ย เพราะเวลาที่ผมเดินผมจะต้องกดขาถึงจะเดินได้ ก็ไปเพิ่มน้ำหนักที่ต้นขาทำให้กระดูกหักในช่วงนั้น
คุณสมชายใช้เวลาถึง2 ปีจึงจะสามารถรับกับสภาพที่ตัวเองเป็นอยู่ เวลานี้เขาเดินไม่ได้อีกต่อไป แต่คุณสมชายก็ไม่ยอมจำนนกับสภาพที่เป็นอยู่
ร่างกายเนื้อหนังนะครับเรา เปลี่ยนแปลงได้ นะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะยึดติด กับร่างกายเนื้อหนัง แต่ว่าจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า ร่างกายเนื้อหนังเพราะร่างกายเนื้อหนังเราอยู่ในโลกนี้ระยะหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าจิตวิญญาณของเราถ้าได้อยู่กับพระเจ้านิจนิรันดร์ก็เป็นสิ่งที่ เราควรจะคิดถึงมากกว่าที่จะคิดถึงร่างกายนี้
ปัจจุบันคุณสมชายและภรรยายังคงรับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรสัมพันธ์ อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ ถึงแม้ร่างกายของเขาจะพิการเดินไม่ได้ แต่คุณสมชายก็ได้มอบทุกสิ่งไว้ให้กับพระเจ้าเป็นผู้ทรงนำ
อยากจะหนุนใจทุกคนที่กำลังเผชิญปัญหา โดยเฉพาะความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกว่าไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ย ให้มีความคิดใหม่ว่าชีวิตของเรามีคุณค่า ชีวิตของเรา นะพระเจ้าช่วยได้ดังนั้นอยากจะท้าชวนพี่น้องที่มีปัญหาอย่างนี้ให้มาหาพระเจ้า นะแล้วท่านจะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับชีวิตของผมนี้